ข้าวเอาไปสองก้อน ไม่ปวดไป
ส่วนของอีจอย
บ่
อันเนี้ย รถตู้รถพิกับเง่าไปหลังค่ายแค่นี้ปล่อย คือต้อนหัก เขาต้องโซ่ เขา คนนักไม่เกิด
ไม่เก็บ
เขาเป็นคุณไม่เกิด
แ
เขาจะท่วงว่า กูล้มได้เลย ล้มได้เลย
พ่อจะลงวันเสาร์ไปนอนคืนนี้คน
ครับ เกิดไปทุกคน กูไม่กิน นอนขึ้นเลย นอนนอน เอานี่เราไปโทษเนี่ยรถไทย เพราะ บอกแล้วว่าแต่ต้องทำให้พ่อแม่ยางแตกก็ว่าที่เราใช้ ไปขึ้นรถลาดไปก็ได้แต่ข้างรถลาดไป ข้างขวากเลย ข้างขวากเลย ไอ้นอนซื้อเลยเฮ้ย ทำเพชรย่างขึ้น มันนี่ขึ้นได้คลิปเลย
ไม่ยอมไม่
ปล่อยวันนี้มีที่ลาไปของพ่อ ของพ่อนี่มัน
โอ้ยแต่ว่าเราไม่อยู่ที่เขาตามมา น่าจะมากันหนักเรื่อง
ของสองนี่หัวได้เฮ็ดละสู
มันมี
กูบ่เฮ็ดสต็อกไว้ อันนั้นมันบ่มีบ่
จำก็ได้ว่าอันนั้นอุปกรณ์มันเบิดหรือเปล่ามันเก็บของอยู่
ตัวยูนี่35 20นี่ก็ส่งนะ
จ้า
ยีลา ถ้าเป็นยีลาอยู่
เรียกบ่ได้เนาะ
สวัสดีครับนะครับ ไลฟ์สดลงช่อง YouTube เป็นครั้งแรกนะครับ ร้านของเราผลิตและจำหน่ายถาด rack หลังคานะครับ ตั้งอยู่ที่บริษัท RP Camping Shop ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมผลิตแล้วก็จำหน่ายเองโดยตรงถาด rack หลังคา roll bar วางเต็นท์นะครับ เนี่ย bed rack ตัวนี้ก็แพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ไม่มีด้วยก็เลยออกหน้ากล้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผลิตแล้วก็จำหน่ายถาด rack หลังคา ตัวนี้เป็น roll bar วางเต็นท์นะครับ เป็น roll bar วางเต็นท์ packing เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นถาด rack หลังคานะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่อง YouTube RP 4x4 นะครับ ของบริษัท RP Camping Shop ตัวนี้ถาด rack หลังคานะครับ สามารถสอบถามพี่สมคิดได้โดยตรง เบอร์โทร 096 354 4996 นะครับ ผลิตถาด rack หลังคาตัวนี้เป็นถาดรถตู้นะครับ เราจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยนะครับถาดรถตู้แต่ว่าเดี๋ยวจะไปต่อเป็นแบบตัดต่อนะครับ แข็งแรงนะครับ รับแรงกระแทกได้เยอะ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผมน้องๆสาวๆกำลังแพ็คนะครับ อุปกรณ์ครบไปหมดนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นถาด rack หลังคารถตู้นะครับ ผมส่วนด้านในเนี่ยกล่องใหญ่ๆเนี่ยตรงแขนผมเนี่ย เป็น bed rack นะครับ roll bar วางเต็นท์นั่นแหละนะครับ หลายๆท่านอาจจะติดตามช่อง YouTube ของเราอยู่นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปลงไป ก็มีหลายๆรุ่นนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆเวอร์ชันนะครับ roll bar วางเต็นท์หรือว่า bed rack นะครับเอาเดี๋ยวผมพาทัวร์โกดังนะครับ ทัวร์โกดังเก็บสินค้าของเรานะครับกลับหน้ากล้องหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นคลังเก็บสินค้าของเรานะครับถาด rack หลังคานะครับ พวกขาจับรถตรงรถตู้ก็มีนะครับ เป็นงานผลิตขึ้นมาจากประสบการณ์นะครับใช้งานได้มีขาย Lazada Shopee TikTok นะครับ แล้วก็ทางเพจ RP 4x4 เพจชื่อ rack หลังคา roll bar นะครับ เพจชื่อเพจนะครับ พวกนี้ก็เป็นสต็อกสินค้าถาด rack หลังคานะครับ จะเอารุ่นไหนอะไรยังไง ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่เก็บสต็อกสินค้าของ bed rack นะครับ ก็จะเป็นชิ้นไปแบบนี้นะครับ roll bar วางเต็นท์นั่นแหละนะครับของเรานี่ผลิตเองนะครับ roll bar วางเต็นท์งานพ่น powder coat นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสต็อกสินค้านะครับ เป็นงานพ่นสี powder coat เป็นยี่ห้อโจตันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่างเชื่อมนะครับทำการเชื่อมแล้วก็ผลิตนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู roll bar วางเต็นท์นะครับ ของผมมีหลายรุ่นหลายเวอร์ชั่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เก็บ ที่อยู่ใน ห้องไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวพาไปดูอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ พาไปชม roll bar วางเต็นท์ นะครับผมอย่างนี้ก็แพ็คส่งลูกค้านะครับ มีหลายรุ่นหลายเวอร์ชั่นนะครับตอบโจทย์ของทุกๆท่านแน่นอน นะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นเต็นท์นอนนะครับงานไทยประดิษฐ์ นะครับเป็นงานยี่ห้อของเราผลิตขึ้นมาเองจากประสบการณ์ การใช้งานของผมเอง นะครับ ผลิตขึ้นมานี่นะครับหน้าร้านจะอยู่อย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเต็นท์นอนนะครับเต็นท์นอน ไทยประดิษฐ์นะครับ หลายๆท่านคงจะเห็นคลิปนะครับคลิปที่ผมทำลง นะครับ ตอนนี้เป็นเต็นท์นอนไซส์ XL หรือว่าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับที่อยู่บนรถผมนี่นะครับ นี่อย่างนี้มีฝาปิด นะครับนี่ roll bar จอยเปิดไฟของไรนั่นแหละ เป็น roll bar วางเต็นท์อย่างนี้ข้างบนจะเป็นเต็นท์นะครับ ฝาข้างใหญ่ๆแบบนี้ นะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างใน นะครับผม พาเข้าไปชม พวก roll bar วางตรงวางเต็นท์นะครับ อยู่ในห้องไลฟ์สด นะครับ อย่างนี้นะครับกลับหน้ากล้อง หล่อๆอย่างนี้นะครับ The Wolf นะครับชื่อของมัน The Wolf แปลว่าหมาป่า นะครับนี่ฝาข้างใหญ่ๆ รับแรงกระชากเวลาออกตัว ตัวนี้กว้าง17เซน นะครับสามารถนำไปติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น <coughs> นะครับตัวนี้ก็จะปรับสูงให้ต่ำได้ปรับให้สูงให้ต่ำได้นะครับจะเป็นจุดต่ออยู่ขันน็อตยึดอย่างนี้ทฤษฎีเดียวกันกับคานสะพาน นะครับตัวนี้ก็ปรับให้กว้างให้แคบได้สามารถเลื่อนสไลด์ได้นะครับผม นี่นะครับข้างในก็จะมีน็อตเป็นงานพ่น powder coat มา ตัดเลเซอร์มาแล้วก็ชุบ กันสนิมพ่นสี powder coat นะครับ roll bar เบสเลย ด้านบนก็จะมีรูแบบนี้นะครับสำหรับยึดคานขวางหรือว่ายึดเต็นท์นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่ม ต้นอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้น 6,500 นะครับถ้าแบบนี้ ปรับ 6,500 นี่คือปรับสูงต่ำได้ปรับกว้างแคบได้ นะครับ ความยาวตายตัวถ้าปรับยาวสั้นได้ก็ 7,900 บาทนะครับราคานี้คือจัดส่งให้ฟรี ทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้าต้องการเก็บเงินปลายทางก็สามารถซื้อได้ที่แอปดำแอปน้ำเงินแอปส้มนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่จะนำไป DIY ทำผ้าคลุม นะครับ ทำผ้าคลุมรถนอนในรถนะครับแขนสไลด์ด้านข้างจะมีสองข้างตรงนี้สำหรับเอาไว้ทำหน้าต่าง นะครับด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคาแบบติดตั้งแบบไม่ต้องเจาะกระบะนะครับมีรางสไลด์ตัวนี้ไปด้วย นะครับเพื่อการติดตั้งให้สุดหัวท้าย นะครับราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับตัวนี้เดี๋ยวกลับไปดูที่ แผนก packing กันนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่แผนก packing กันต่อไปนะครับผม นี่นะครับ หรือว่าจะเอาแบบคันนี้ก็ได้นะครับ คันนี้ถ้ารวมประตูด้วย 17,000 บาท 17,500 บาทนะครับ ถ้ารวมประตู ถ้าไม่เอาประตูก็ 12,000 บาท 2,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับผม ประตูหลังด้วย ถ้าเอาประตูหลังด้วย 5,000 บาทนะครับ นะครับ เอาเดี๋ยวไปดูตัวนี้กันนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์นอนไซส์ XL นะครับ กว้าง 2 เมตร ยาว 255 นะครับ กว้าง 2 เมตร ยาว 255 สามารถนอนได้ 4 คนสบายๆนะครับ เต็นท์นอนตัวนี้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดกับพี่สมคิดได้โดยตรงนะครับ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกับพี่สมคิดได้โดยตรงที่เบอร์โทร 0963544996 นะครับผม อย่างสินค้าพวกนี้พวกแผ่นแร็คหลังคารถตู้ รถเก๋ง รถกระบะ รถปิกอัพ รถ PPV รถ SUV นะครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทย สำหรับวันนี้นะครับ จะขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สอบถามรายละเอียดพี่สมคิดได้โดยตรงเลย โทร 0963544996 นะครับผม สวัสดีครับ หยุดจังไดล่ะบัดเนี่ย